สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่เจมส์จะพาน้องๆมาเล่นเกมตอบปัญหามหาสนุกกันนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ใครคือ Black Widow นะครับ จับเวลาครับ หมดเวลาครับ คำตอบคือข้อ A นะครับ ข้อที่สอง ใครคือ The Hulk นะครับ มนุษย์เขียวจอมพลัง ใครเอ่ย ข้อไหน หมดเวลาครับ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ ข้อที่สาม ใครคือ Sandman นะครับ มนุษย์ทรายนั่นเอง น้องๆว่าข้อไหนครับ เวลาหมดแล้วครับ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ ข้อที่สี่ ใครคือกรูทนะครับ I am Groot ไอ้ต้นไม้นะครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ย หมดเวลาครับ คำตอบก็คือข้อ A นะครับ โอเค ข้อที่ห้า ใครคือ Hawkeye คนที่ใช้ธนูครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ย หมดเวลาครับ คำตอบก็คือข้อ C นะครับ ข้อที่หก ใครคือ Rocket Raccoon เจ้าต่ายนั่นเองนะครับ ใครเอ่ย หมดเวลาครับ คำตอบก็คือข้อ C นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่เจ็ด ใครคือ ไอรอนแมน นะครับ ใครเอ่ย หมดเวลาครับ เฉลยคือข้อ C นะครับ ข้อที่แปด ใครคือ อิเล็กโทร นะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าได้นะครับ น้องๆว่าข้อไหนครับ หมดเวลาครับ เฉลยคือข้อ B นะครับ ข้อที่เก้า ใครคือโทนี่ สตาร์ค ใครเอ่ย คนที่เล่นเป็นไอรอนแมนนะครับ หมดเวลาครับ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ใครคือ วูล์ฟเวอรีน ใครเอ่ย ใครเอ่ย คนที่มีกรงเล็บมาครับ เฉลยนะครับ คำตอบคือข้อ C
เป็นไงบ้างครับ ได้กี่คะแนนกันเอ่ย แล้วกลับมาพบกับพี่เจมส์คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย